ข่าวแรกนี้ไปชมบรรยากาศฟิตติ้งละครเรื่องแอบรักออนไลน์นะคะก็เป็นแนวโรแมนติกคอมดี้ค่ะของผู้จัดแอนทองผสมซึ่งเรื่องนี้นะคะเธอก็แสดงเองด้วยนะคะพร้อมทั้งมีคู่จิ้นมากปรินและคิมเบอรี่ค่ะ การฟิตติ้งก็ฟินแบบดับเบิลจีนเป็น2เท่าค่ะเมื่อผู้จัดแอนทองประสมจับคู่จีนมาคบรินกับคิมเบอรี่มาประกบกันอีกครั้งในละครเรื่องใหม่แอบรักออนไลน์แนวโรแมนติกค,คอมดี้แถมควบตำแหน่งนักแสดงนำพร้อมจับว่าที่คุณพ่อปีเตอร์คอปไดรันดอลซึ่งภรรยาจะคลอดน้องแพนเตอร์ลูกชายในเดือนเมษายนนี้แล้วมาให้เป็นแฟนได้จิกหมอนกันให้กระจุยโดยผู้จัดสั่งทำฉากหลังพร้อมอุปกรณ์การถ่ายภาพจัดเต็มและได้อุ้ยนนซีมารับหน้าที่ผู้กำกับภาพงานนี้ ได้เห็นภาพฟิตติ้งแปลกใหม่สมกับเป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวในบริษัทหลักทรัพย์ที่หล่อเนี้ยบสวยเปะ๊ะกับสงครามช่วงชิงหัวใจหนุ่มแสนดีระหว่างสาวสวยสองวัยโดยที่ไม่รู้ว่าบอสหนุ่มสุดหลอ่อก็มีใจให้เธอคนหนึ่งเหมือนกันปฏิบัติการแอบรักออนไลน์ผ่านโปรแกรมแชทจึงเริ่มขึ้นการันตีความฟินโดยผู้กำกับแอลอัมไพพรค่ะเดินรหน้าเดมนรนสนุกกับการล้อเล่นอ่ะ รู้สึกรวยมากครับด้วยการแต่งตัวอะไรเงี้ยครับเป็นบทใหม่สำหรับผมนะครับเป็นรูปแบบใหม่อ่างเงี้ยครับปกตินี่จะสบายสบายดูแบบว่าเป็นหนุ่มบ้านไร่อะไรอย่างงี้นิดนึงกลับมาใส่ก็รู้สึกว่าเออก็หล่อเนาะถ้าดูดีถ้าดูดีก็ดูดีก็ดูดีไงตัวแสบตอนตอนที่มารู้ว่าพี่แอนแบบชอบคนนี้ทั้งที่แบบเราก็ชอบอยู่อะไรอย่างงี้ก็เลยเหมือนไส้นิดหน่อยจิ้งพี่แอนกับหมากอย่างนี้นะ โอ้ยไม่หรอกแอนก็เป็นตัวแรงส่งให้เขาไปจิ้นกันถึงเวลานี้เขาก็สวมรอยไปเป็นแอนแอนก็แบบ เขาก็จะคบกันอยู่นานแค่ไหนในนามเราอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องพยายามทําตัวเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่แอนกับมาก็พยายามแล้วเออเราจะไม่จิ้นกันเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนดูรับไม่ไหวเดี๋ยวอ้วันเราจะไม่จีนกับคนนี้โอ้ยินดีครับจะทําการบ้านให้เยอะที่สุดเลยครับโอ้ยสงสารยายทำไมตอบเร็วมากเลยเบื่อคิมแล้วไม่งานนี้ยังมีเหล่านักแสดงอารมณ์ดีมารับบทหนุ่มสาวโบรกเกอร์ดาราสาวจิ๊บปกฉัด และแองจี้เฮสติงโดยจะเปิดกล้องถ่ายทำในเดือนเมษายนนี้ค่ะสายฝนชีช้างรายงาน